ดอกฟ้า Unbox
แคนโต้ เครื่องมือช่างและเครื่องมือเกษตร อยู่คู่คนไทยมายาวนานกว่า สี่สิบ ปี
สวัสดีค่ะทุกคน พบกับรายการดอกฟ้า Unbox หลายคนคงสงสัยใช่ไหมว่า สินค้าที่อยู่ตรงหน้าดอกฟ้าแอมมี่นี่เป็นอะไร บางคนก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้ว แทนแทนแทน นี่เลย ปั๊มน้ำอัตโนมัติแคนโต้มีทั้งหมดด้วยกัน สาม รุ่น KT-TURBO-380 รุ่น KT-TURBO-400 และรุ่นตัวท็อปของเรา KT-TURBO-450 ทั้ง สาม รุ่นแตกต่างกันยังไง รุ่น KT-TURBO-450 พิเศษตรงที่เป็นระบบ INVERTER แรงดันคงที่ทำงานเงียบควบคุมการจ่ายน้ำตามจังหวะการเปิดปิดก๊อกน้ำอัตโนมัติด้วยแผนวงจรคอมพิวเตอร์ เรามาเปิดกล่อง Unbox รุ่น KT-TURBO-450 กันเลย ในกล่องเขาเนี่ยก็จะมีใบรับประกันสินค้า ฝาครอบกันแดดกันฝน ซึ่งมีแค่เฉพาะรุ่น KT-TURBO-400 และ KT-TURBO-450 ค่ะ เรามาดูข้างในกันเลย รุ่น KT-TURBO-450 จะเป็นระบบ INVERTER เท่านั้นค่ะ ลักษณะพลาสติกจะเป็นพลาสติกที่หนา แข็งแรง ทนทาน ประเก็นด้านในและแกนเพลาเป็นสแตนเลส ทนทาน ป้องกันสนิม มีพัดลมตัวใหญ่ ช่วยระบายความร้อน และยังมีครีบช่วยระบายความร้อนอีกแรงหนึ่งด้วยค่ะ ใบพัดทองเหลืองช่วยป้องกันสนิมทนทาน ตัวนี้เป็นวาล์วกันน้ำย้อนกลับ ตรงนี้จะเป็นตะแกรงสแตนเลสช่วยกรองสิ่งสกปรกไม่ให้ไหลออกมาพร้อมกับน้ำ จะมีในเฉพาะรุ่น KT-TURBO-400 และรุ่น สี่ห้าศูนย์ ค่ะ ส่วนรุ่น KT-TURBO-380 จะเป็นวาล์วแบบสปริงกันน้ำย้อนกลับ ภายในเครื่องปั๊มน้ำอัตโนมัติ มีการพ่นเคลือบสี และน้ำยาป้องกันสนิมอย่างดี รองรับน้ำสะอาด น้ำประปา น้ำกร่อย และน้ำกรด ค่า พี เอช หกถึงแปดจุดห้า มาตรฐาน และยังรับประกันมอเตอร์ถึง หก เดือน มีบริการหลังการขาย อีกทั้งยังมีระบบ ไอ พี สี่สี่ กันความชื้นของระบบมอเตอร์อีกด้วยค่ะ ต่อไปเราไปรับชมวิดีโอสาธิตสินค้ากันเลยค่ะ ไปกันเลย
ปั๊มน้ำอัตโนมัติแคนโต้รุ่นเทอร์โบ ได้รับการออกแบบรูปทรงที่ทันสมัย มีให้เลือกด้วยกันถึง สาม รุ่น รุ่น KT-TURBO-380 รุ่น KT-TURBO-400 และรุ่น KT-TURBO-450 INVERTER เป็นปั๊มน้ำอัจฉริยะแรงดันคงที่ ควบคุมการจ่ายน้ำตามจังหวะการเปิดปิดก๊อกน้ำอัตโนมัติ ด้วยแผงวงจรคอมพิวเตอร์ ด้วย Intelligent Inverter System สามารถเพิ่มแรงดันน้ำและทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ อายุการใช้งานยาวนานขึ้น ประหยัดไฟ ปั๊มน้ำอัตโนมัติแคนโต้รุ่นเทอร์โบ มาพร้อมกับฐานพลาสติกเหนียว แข็งแรง มีฝาครอบกันแดดและฝน เฉพาะรุ่น KT-TURBO-400 และรุ่น KT-TURBO-450 ใบพัดระบายความร้อนขนาดใหญ่ มอเตอร์ทำงานเงียบเพียง หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ เดซิเบล วัสดุเด่นภายในเครื่องของปั๊มน้ำอัตโนมัติรุ่นเทอร์โบ แผ่นประเก็นด้านในเครื่องและเพลามอเตอร์ วัสดุสแตนเลสแท้ สามศูนย์สี่ ใบพัดทองเหลือง ทำให้ไม่เป็นสนิม แข็งแรง และที่ตัวเครื่องออกแบบครีบระบายความร้อนได้ดี ท่อทางน้ำเข้ามีสปริงเช็ควาล์วช่วยป้องกันน้ำไหลย้อนกลับ ภายในปั๊มมีการพ่นเคลือบสีและน้ำยาป้องกันสนิมอย่างดี รองรับน้ำสะอาด น้ำประปา น้ำกร่อย และน้ำกรด ค่า พี เอช หกถึงแปดจุดห้า มาตรฐาน สินค้าทุกชิ้นผ่านการตรวจสอบและรับรองมาตรฐาน สินค้ามีการรับประกันคุณภาพนาน หก เดือนเต็ม พร้อมบริการหลังการขาย เชื่อมั่นในคุณภาพ เชื่อมั่นในแคนโต้ แคนโต้ เครื่องมือช่างและเครื่องมือเกษตร ที่อยู่คู่คนไทยมายาวนานกว่า สี่สิบ ปี
เป็นยังไงบ้างคะ กับวิดีโอสาธิตการใช้งานของปั๊มน้ำอัตโนมัติทั้งสามรุ่น ปั๊มน้ำแรงดันดี แรงดันไกล สนใจสั่งซื้อปั๊มน้ำอัตโนมัติแคนโต้ได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ และในแอปพลิเคชันออนไลน์ Shopee Lazada เจ ดี Knock Knock และอย่าลืมติดตามชม ดอกฟ้า Unbox ดอกฟ้ากับช่างเบิ้ม โดยติดตามเพจ กด Subscribe ไว้นะคะ อี พี หน้า ดอกฟ้าแอมมี่จะมารีวิวสินค้าอะไร ติดตามกันไว้นะคะ วันนี้ดอกฟ้าแอมมี่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ